สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมไปแล้วนะครับกับนายมนคนเกษตรนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ รู้สึกจะแปลกตาสักหน่อยนะครับ ผมมากรีดยางนะครับ แล้วก็มาหยอดยางนะฮะ เนื่องจาก ผมได้พักกบแล้วนะครับ แล้วก็มากรีดยางเป็นรายได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการหยอดน้ำกรดให้ได้น้ำหนักดีนะครับ แล้วก็ไม่ติด ถ้วยยางนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ดูก้อนยางนะครับ ก้อนยางนี้รู้สึกว่าจะ สีมีดแล้วนะครับ มันจะรู้สึก เป็นโฟมนะครับฟาวๆนะครับเห็นไหมน้ำหนักจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะวิธีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ จะเป็นหน้าหนาวนะครับ ยางจะออกเยอะ ก็จะออกฟาวๆอย่างนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยาก ให้ได้เป็นก้อนสวยมีน้ำหนักดี ก็ลองทำแบบวิธีผมดูนะครับ ผมก็เคยทำนะครับ ทำแล้วรู้สึกว่า น้ำหนักจะเพิ่มนะครับ แล้วก้อนสวย นะครับ ของผมนี่จะอยู่ที่6 มีดผมจะเก็บขายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยางกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวยกลงมาก่อนนะครับ พอเราทำอย่างนี้ก็จะเสียเวลาใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้คน2 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดู การคนเลยครับ นี่เราก็ใส่ครั้งแรกนะครับ ใส่ครั้งแรกแล้ว ก็คนนะก่อนนะครับ นี่คือคนปกตินะครับ ที่ทำปกติ ทุกคนก็เคยทำนะครับ แล้วก็ใส่ยางนะครับ แต่วิธีของผม จะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ผมจะคนอีกรอบนะครับ เพราะว่ายางผม6 มีด ผมจะทำอยู่ที่ ต่อรอบ6 มีด6 ครั้งนี่ฮะ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ มีดคือเรากรีดครั้งหนึ่งเราจะเรียก1 มีดนะครับ ภาษา กรีดยางเขาจะเรียกเป็นมีดนะครับ ผมจะทำอย่างนี้อยู่ประมาณ ช่วง4 มีด5 มีดนะครับ แล้วแต่เวลานะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เนื่องจาก จะคน2 รอบ เห็นไหมฮะเริ่มจะได้แล้วเริ่มจะได้แล้วเราทีนี้เรามาเพิ่มน้ำกรดเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะ ใส่เข้าไปอีกครับแล้วก็คน คนไปเรื่อยๆนะครับ ใส่อีกครับยังไม่ได้ ใส่อีก พอแล้วครับเราก็คนนะครับคนดีๆนะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นนางเป็นนวล ฟุกนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือลดปัญหา ยางติดถ้วยนะครับแล้วก็กลิ่นเหม็นไม่มีนะครับ กลิ่นเหม็นก็จะลด นะครับ ถึงจะมีแต่มันจะลดนะครับไม่ใช่มาหมดเลยนะครับจะลดไม่เหม็นเยอะ แล้วก็ยางไม่ติดถ้วย ที่สำคัญที่ได้ก็คือ น้ำหนักยางจะได้นะครับ จะน้ำหนักยางจะได้ดีใส่เข้าไปอีกครับ แต่ของผมจะไม่ทำทุกครั้งนะครับผมจะทำอยู่ 6 มีดนี่ผมจะทำอยู่ครั้งเดียวนะครับต่อรอบนะครับเห็นไหมเราคนได้ม้วนปุ๊บเห็นไหมออกจะสวยแล้ว เราก็ใส่ ก้อนยางเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะ แล้วเราก็กดให้แน่น เห็นไหมครับท่านผู้ชม ครับลองทำนะครับทำแบบนี้ แล้วยางที่บ้านของท่าน จะก้อนสวยนะครับ เสร็จเราจะทำให้ยางแน่นนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักยางนะครับ ลดปัญหา การโดนตัดยาราคายางนะครับ เพราะว่าไปขาย ที่ร้านหน้าสด เขาจะดูยางเราจะไม่แน่นยางจะไม่แข็งนะครับเขาจะตัดเรานะครับแต่ถ้าทำแบบของผม วิธีผมนี่ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ แล้วก็ ยางจะไม่ติดถ้วยนะครับ ถ้วยยางจะไม่ติดนะครับยางจะไม่ติดถ้วยยางนะครับ แล้วก็ลดปัญหายางจะมีกลิ่นเหม็นนะครับไม่หมดนะครับแต่ลดได้นะครับลดกลิ่นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ฮะ ก่อนอื่นเราต้องเติมยางธรรมดาก่อนนะครับนี่ใส่แค่นี้แล้วก็คนนะครับ เห็นไหม เราก็คนเข้าไป เห็นไหมครับ ปกติ ถ้าทำปกติก็คนแบบนี้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเห็นไหมคนแค่นี้ก็พอแล้วเราก็ใส่ยางลงไปนะครับ แต่วิธีผมจะทำให้ยางแน่นยางแข็งนะครับ เราก็รออีกสักพักนะครับ แต่จะช้าหน่อยครับท่านผู้ชม ช้าแต่ชัวร์นะครับได้น้ำหนักจริงนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ปล่อยให้เขาแข็งนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องปล่อยให้แข็งเลยนะครับ ให้ดูเป็นนวลให้รู้สึกว่าเขาจะแข็งนะครับ นี่ฮะ เริ่มแล้วครับเริ่มจะแข็งแล้ว เห็นไหมจะเริ่มจะแข็งแล้ว ทีนี้เริ่มแข็งนิดนึงเราก็เพิ่มน้ำกรดเข้าไปนะครับ เพิ่มน้ำกรดเข้าไปแล้วเราก็คนอีกรอบนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ คนอีกครับ ยังไม่ได้ครับเพิ่มอีกครับ คนไปเรื่อยๆนะครับคนให้แข็งให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมครับจะรู้สึกว่าเขาจะเป็นก้อนขาว จะเป็นสีนวลฟุกแล้วก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับใส่เข้าไปอีกครับยังไม่พอ ใส่เข้าไปอีก แต่ปัญหาคือจะเปลืองน้ำกรดหน่อยนะครับ แต่ของผมจะทำอยู่ประมาณไอ้6 รอบที่ผมขายผมจะทำอยู่ครั้งเดียวนะครับ นะฮะเริ่มเสร็จแล้ว ได้แล้วครับ อย่าเพิ่งให้แข็งนะครับเราก็ใส่ ก้อนยางลงไปนะครับ แล้วก็กดลงไป ให้แน่นเลยนะครับ เห็นไหมฮะเสร็จแล้วท่านผู้ชม ครับผมทำอย่างนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะครับ แล้วท่านผู้ชมจะติดใจน้ำหนักจะเพิ่ม ขึ้นอีก ได้นะครับ เห็นไหมฮะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำ ต้นนี้ครับ มาทำต้นนี้เลยครับ ทำเหมือนกันนะครับ ทำเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะครับ อาจจะเห็นอาจจะได้น้ำหนักดีนะครับลองทำดูนะครับ คน แล้วก็ปล่อย ให้เขาแข็งตัวนะครับ เห็นไหม ปล่อยให้เขาแข็งตัวเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ เพราะผมจะ6 มีดขายนะครับปกติเขาจะขายอยู่ที่ 7-8 มีด แต่ผมจะขายอยู่ที่6 มีดนะครับเห็นไหม มันจะไม่แน่นมันจะเป็นโฟมข้างในนะครับ ลองทำวิธีผมดูนะครับ แล้วท่านผู้ชม จะรู้สึกความแตกต่างนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้อยู่4 มีดนะครับ ได้ยัง ได้แล้วครับได้แล้วเรามาเพิ่มน้ำกรดเข้าไปอีกเลยครับคนครับ คนครับ คนครับ คนครับได้แล้ว คนอีกครับ คนอีกครับ เห็นไหมครับจะเป็นนวลเขาจะเป็นนวลสวยเห็นไหม เราจะคนทางนี้ให้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นนวลสวย นะฮะ ได้แล้ว ได้แล้วครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ใส่ก้อนยางลงไปนะครับเห็นไหม ก้อนยางลงไปแล้วก็กดนิดนึงเห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ รับรองยางท่านจะสวย ได้น้ำหนักแน่นอนครับท่านผู้ชม ลองไปทำนะครับท่านผู้ชม ครับผมลองไปทำนะครับท่านผู้ชม เขาก็ได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องเอ้ยฝนยังตกอยู่ครับ ปีนี้รู้สึกว่า รถจะลงขี้ตมได้บูลงน้ำได้บูครับนี่ เขาล่มไปแล้วครับ งามๆอยู่ด้วยครับแต่ล่มหมดแล้ว ครับผมเดี๋ยวพักมาเบิ่งทง อ้อมครับ นี่ครับ ครับผม เห็นคลิปผมมีสาระมีประโยชน์นะครับท่านผู้ชม กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาเกี่ยวข้าวครับพี่น้องใกล้จะได้เกี่ยวแล้วประมาณครึ่งเดือนนะครับ น่าจะได้เกี่ยวแล้ว ครับผม สำหรับคลิปนี้ ลองไปใส่นะครับเด้อ ท่านจะได้อย่างน้ำหนักดีก็ลองไปใส่เบิ้งนะครับท่านผู้ชมเลย ผมใส่แล้วได้น้ำหนักดีอยู่ครับ ลองไปใส่เบิ้งครับ ครับผมหลังจากได้ชมคลิปผมแล้วเห็นมีสาระมีประโยชน์นะครับ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมได้เลยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดี ครับ